จอย GameSir นะครับ X สี่ Orion ส่งมาเมื่อกี้เลยเว้ย เออ แบบเป๊ะมาก มา แกะครับ ที่แรกในไทยหรือเปล่าเนี่ยฮะ ฮะฮะ
สวย
ฮะ มา อึ๊บ อ่า โอ้ โอ้ย คิดถึงตัวเก่าเลยคิดถึงไอ้ เอ็กซ์ สอง เนี่ย ฮะ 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 เออ โอ้ย โอ้โห เฟี้ยวเฟี้ยวเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย มาดูครับ สาม สอง หนึ่ง ดูเรียกด้วย เรียกด้วย ฮึบ โอ้ โอ้ย เออ เออ โอ้ โอ้ ใช้ยังไง <laughs> เดี๋ยวดูที่ในกล่องให้อะไรมาบ้าง
อาวะ
ในกล่องนะครับก็จะมี ไอ้นี่ปะเป็น ตัว ตัว stick อันนี้ อ่ะเหมือนเดิมมีให้ มีให้ทุกจอยเลย GameSir เนาะมีให้ทุกตัวที่ซื้อนะครับ มีมีให้เปลี่ยนหมดเลยไอ้นี่ตัวไอ้นี่ปะแบบไม่อยากมีปุ่มนะไม่อยากมีลูกศรนะ เชยนะ เอาแบบ Umbrella Corporation เนี่ย <laughs> โอ้ สุดสุดว่ะสุดว่ะ มีอะไรในนี้อีกวะ ไม่มีละ โอเค ไป <laughs> แกะยังไงวะ อ่า โอ้ พับกันเว้ย พับกันเข้าตัวเอง เออ เป็นแม่เหล็กด้วยนะ
รีวิวก่อนก็ได้
ตึ๊บ เป็นแม่เหล็กตึ๊บด้วยนะ โอ้โห แม่งดีไซน์ คิดได้ยังไงวะเนี่ย โอ้ my god ปุ่มแม่งอย่างดีอ่ะ เฮ้ย ดีกว่า ดีกว่าตัวเก่าไอ้นี่อีกนะ ตัว เฮ้ย นุ่มกว่า จี แปด อีกเว้ย นุ่มกว่า จี แปด อีก มา ประกอบกันเสร็จ นี่ก็คือได้เป็นจอยเล่นธรรมดาได้ใช่ไหม ไหน จอย นี่ไง GameSir for Xbox อ่ะ เมื่อกี้มันน่าจะเปิดไปนานแล้วมันก็เลยเออ อ่ะ ใช้ได้ปกติ เออ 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 เอาเฮียด้านขวาใช้ยังไง
ครับห้าร้อยห้าสิบห้า
เฮ้ย มันแพ้ข้างเดียว แย่ละ ใช้ยังไงวะ
มาเท่าไหร่ครับ
มันยังไม่เชื่อมกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยว สดนะครับ สดเพิ่งมาจริงไม่มีเวลาลองเลยหรือว่าต้องเปิดอย่างนี้ก่อนวะ เออเฮียฉลาดสัตว์ ก็คือต้อง ต้องเสียบไว้ด้วยกันก่อนถึงจะแพ้ได้ เนี่ย ต้องเสียบไว้ด้วยกันก่อน แล้วก็แยกร่างกันเว้ย ปึ๊บ มันก็จะยังแพ้อยู่ อ่าไฟติดสองข้างแล้ว โอ้ อะ เล่นอย่างนี้ก็ได้โอ้โห อะ อะ จริงๆคลิปนี้ยังไม่ได้รีวิวจริงจังนะครับแค่มาให้ดูแบบคร่าวๆเฉยๆเนาะเดี๋ยวถ้าใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยจะมารีวิวแบบละเอียดละเอียดให้ฟังอีกทีเลยนะครับกด subscribe ติดตามเอาไว้รอได้เลยครับ
I'll have to jump it.
จำอะไร จำ เฮีย ไม่ตกด้วยนะเกาะเอง เอ เออ เนี่ยเนี่ยอันนี้ก็เล่นเล่นเกมบนสวิตนะครับเออก็เออ มันก็โอเคอ่ะก็โอเคอ่ะเออเนี่ยเดี๋ยวนี้ มาลอง
Only way is up.
อันนี้ลอง Dead Cell นะครับเกมที่ใช้ทุกครั้งเลยเกมที่ลองเล่นทุกครั้งเลย Dead Cell ก็ก็ใช้ได้เลยอ่ะเออมันก็เหมือนเล่นจอย จริงๆมันแทบจะเหมือนเล่น จี แปด เลยอ่ะจอยที่เป็นแบบต่อเสียบตรงอ่ะแต่แต่นี้มันแบบ delay มันน้อยมากเลยแทบจะแยกไม่ออกเลยอ่ะเออแล้วอนาล็อกปุ่มอะไรก็ดีมากๆเลยนะครับ อันเนี้ยเนี่ยลองเล่น ที สาม Arena เนี่ยเนี่ยก็เออก็ใช้โทรศัพท์นี้ก็ต่อกับโทรศัพท์ก็สะดวกดีนะแค่ เสียบเข้าไปก็ใช้ได้เลยอ่ะเออแต่ว่าต้องอัปเดตเฟิร์มแวร์นิดนึงเนาะไม่งั้นมันจะตั้งพวกอนาล็อกเอ่อความละเอียดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เนาะพวก Dead Zone Dead Zone เนาะ เนี่ยก็ก็เล่นได้เลยอ่ะเออ โดยรวมเนี่ยก็คือชอบมากเลยนะครับโดยเฉพาะฟีเจอร์การ ถอดใส่ถอดใส่พับใส่ได้นี่มันแบบ มันฉลาดด้วยมันไม่ใช่แค่ ถอดแล้วก็กดอะไรอย่างเงี้ยนะคือแบบถอดเปิดเครื่องเอง ปิดปิดเครื่องเองอะไรอย่างงี้ด้วยนะพอแบบเอาโทรศัพท์ยัดเครื่องเปิดเออ แม่งแบบไม่ใช่แค่แบบเป็นกิมมิคเฉยๆแต่ว่าเป็น ทำให้เราใช้สะดวกมากขึ้นจริงๆนะครับแล้วก็พอพับแล้วเนี่ยมันก็จะตัวเล็กอย่างนี้เนาะแล้วก็สามารถที่จะยัดใส่กระเป๋าไปเลยก็ได้แต่ว่า <laughs> แพง สามพันห้าใช่ไหมประมาณนั้นราคาต้น แบบราคาแบบไม่ลดเนาะสามพันห้าเออก็ใส่กระเป๋าเหอะสงสารน้อง นะครับ ติดแค่เรื่องเดียวก็คือด้ามเนี่ยมันอาจจะจับยากไปหน่อยนะเพราะว่ามันต้องเน้นแบบการพกพาสะดวกนะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นเกมที่จับแบบด้ามง่ายๆใหญ่ขนาดนี้ยังไงก็ยังแนะนำเป็น จี แปด ดีๆนะครับลองดูได้ครับ